วันนี้เราจะมาชมช่างบ้านๆ
<laughs>
ช่างบ้านๆเขาจะทำอะไรกันวันนี้นะจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะ
เฮ้ยมันต้องถอดพวงมาลัยเนี่ย
ฮะ
มันต้องถอดพวงมาลัย
ใส่ป่ามึงเดี๋ยวดิ
ก็มันจะเนี่ยมันจะถอดยังไงอ่ะน็อตมันอยู่ข้างในเนี่ย
ใช่เลย เอาเว้ยจะถอดยังไงอะน็อตอยู่ไหนอะ
ไม่รู้แต่ยุทธก็โทรบอกกันยุทธก็บอกให้กูถอดอะกูก็ถอดอะ
ก็เนี่ยน็อตมันแย่ไม่ได้มันจะถอดยังไง
มึงก็ถอดส
ลองหมุนอีกข้างหนึ่งไง
ิ
ลองหมุนเอาข้างบนลงล่างไงดูถอดได้เปล่า
ได้ครับ
ได้ฮะ เอ๊ไม่ธรรมดาเว้ยคนนี้เว้ย
นอกจากหลอกสาวสาวเก่งแล้วมันยังไงเนี่ย
ดูดิ
เราดูข้างนี้มีเปล่า
วอนเจ็บหัวแค่เนี่ยมีกันเลย
หมุนไปหมุนมาพอดีพวงมาลัยเขาหักพอดีละจบเลยทีนี้
มันจะถอดออกได้ไงพี่
มาครับเรามา ชมทีมงานเป้ยดัมซิ่ง เขาจะใส่เกอะไรกันเขาเรียกเกอะไร
เกวัดความร้อนครับ
เกวัดความร้อน
เกแยกเกแยก
เป็นเกแยก ไหนดูดิไหนดูตัวมันดิเป็นไง
นี่ครับ
อ๋อเกวัดความร้อนนะครับ ตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ย
1,200ครับ
โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย เกวัดความร้อน
นี่อันนี้เป็น ของสัมมนาคุณครับ
สติกเกอร์ใช่ป่ะ สติกเกอร์ออโต้อะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกครับพี่เรียนไม่ถึงครับ
เอาละเดี๋ยวเรามาชมกันดูว่าเขาจะต่อ เกวัดความร้อนกันอย่างไรวันนี้
เฮ้ยเสียงอะไรลั่นอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าช่างแบบบ้านๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าถอดแล้วจะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับ ส่วนด้านหน้าของเครื่องนั้น
เดี๋ยวเขารับผิดชอบ
ด้านหน้าของเครื่องเป้ยจะเป็นคนจัดการครับ เขาจะต่อจากตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อันนี้เป็นชุดบัมปั่นครับ โอ้คันนี้งานสร้าง แทบจะบอกว่างานสร้างทั้งคันเลยปะ โอ้โหนี่ฮะงานสร้างครับ คนติดดิน05ครับคันนี้ฮะ ใหญ่บึ้มเลยข้างหน้าเป็นคานแข็งนะครับ นี่ฮะ โหมีดิสเบรกด้วยครับ อ้าวปกติมันก็มีดิสเบรกอยู่แล้วนี่ สุนทรนี่ครับ ข้างหน้าเขาเป็นคานแข็งนะฮะ เป็น พูดง่ายๆว่าใช้เฟืองท้ายมาอยู่ข้างหน้าอีกลูกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
บอล
มีกระโปรงด้านหน้าด้วยว้าว มีโช้คกันสะบัดด้วยครับดูดิ
ไงวะเป้ย
แจ๋วว่ะ
โอ้ยเป๋นกูจะรอเขาจะมา
ใช้แหนบประมาณ4แผ่นครับ โหช่วงโช้คเขายาวมากเลย นี่ครับแล้วก็จะมีตัว นี้ด้วยนี่เขาเรียกอะไร ตัว A-arm ป่ะไว้สำหรับยึดเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าใส่เอาเฟืองท้ายของเราเอามาใส่แบบนี้เนี่ยผมว่ามันจะไม่ค่อยโยกนะฮะเวลาเราออกตัวนะฮะ มันจะไม่สะบัด ล้อเราจะไม่สับปึ๊ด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  แจ๋วเลยอะดูดิ น่าทำเหมือนกันนะแบบนี้เลยนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองทำดู นะฮะรถ ประยุกต์เอาได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรก็สามารถเอาประยุกต์ดูได้นะ คนไทยเก่งอยู่แล้วครับ ดูดิโหคันนี้ยกสูงมากเลยครับ โอ้ย แม่ ใส่โช้คด้วยครับดูดิ
จองแล้วจองแล้ว
อันนี้ผมมีโช้คนะเนี่ยโช้คของผม ผมเอามาจากบ้านน้องปลา
เนี่ยนะ
ผมอยากทำแบบนี้เหมือนกัน
เจาะนี่
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเรา ทำฝากระโปรงแบบนี้มั่ง แจ๋วเลยครับยกฝากระโปรงได้ไม่กลัวมันงับลงมาหรอครับ
กลัวครับ
งับลงมาในหัวแตกหมดเลยนะครับจะบอกให้ฮะ
ถ้าจะไม่เจาะก็ต้องไปซื้ออันนี้ใหม่
ฮัลโหลหมอ ผมแย่รู้นะที่หมอทำไว้มันไม่ได้หมอไอ้นี่แล้วจะตาบเกลียวยังไงได้ครับ
เอาแล้วครับช่างเจอปัญหาแล้วครับทีนี้ครับ ช่างบ้านๆวันนี้จะทำกันสำเร็จหรือเปล่าครับ
มา ที่หมอเคยทำไว้ที่ใช้คอแก๊สนะครับจำได้ไหม
เขามีอะไรนะก็ไม่รู้เดี๋ยวดู
ไอ้ชั้นที่เราสวมเข้าไปอ่ะ อันใหม่อ่ะมันเล็กฝาครับ
อ๋อ นี่เกวัดความร้อนเหรอ อันนี้เราต้องแย่เข้าไป
ใช่ครับอันนี้ตัววัดอุณหภูมิน้ำครับ
เราต้องแย่ลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว
เอาเราก็เปิดฝาหม้อน้ำแล้วก็หย่อนไปไม่ได้เหรอ
เนื้อใต้คอนี่
มันปิดไม่ได้ครับ
<laughs>
ใต้คอนี่เขาเล็ก ใช่ผมว่าท่อน้ำบนนี่นะพี่แต่นี่ว่า
นี่จริงๆหน้าเอานี่ไปวัดโควิดเนาะอม
ต้องไปซื้อนั่นใหม่
ดูดิว่าถ้าตัวร้อนก็แสดงว่าโควิดแน่นอน
ไอ้ร้าน เพื่อนเหียติ๊กยังไม่รู้
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
โอ้มแย่ตัวนี้นะ
ดูเครื่องซะก่อน
น่าซื้อคอนี้ใหม่แบบเป้ย
ต้องไปซื้อของนี่ใหม่ร้านเพื่อนยังยุด
เกม
ไอ้เพียนไปไหนวะ ครับยังวะ
ไม่รู้ทอมันนี่
ทำยังไงกันครับตอนนี้ช่างเจอปัญหาแล้วครับ ทำยังไงกันดีครับ จะต้องซื้อรถใหม่ไหมถึงขนาดจะต้องซื้อรถใหม่ไหมไม่ต้องนะ ไม่ต้องนะโอเค เจอปัญหาแล้วครับทีนี้ครับช่างใส่ไม่ได้แล้วครับ จะต้องดัดแปลงกันนิดนึงครับ
สมเพียงกลับจากซื้ออะไรยัง อยู่ตรงไหน
ผมจะเดินรอบๆให้เพื่อนๆได้ดูกันฮะคันนี้ครับโหทรงสูงมากครับ
ฮิวอยู่ไหนวะ
อ๋อ
4 wheel นะฮะ
ก็ ไง
กลับไปคอมใส่ให้เดี๋ยวได้ปะ
ดูครับ ท่ออลังการนาซาดู
ปา
ท่อออกข้างครับ
เพียงกลับไปคอมใส่ร้านเพื่อนอย่างยุทธที่ขายของแต่งอ่ะไปถึงก่อน
รถคันนี้สูงมากเลย
ร้านข้างวัดอ่ะเราจะเอาคอแดปเตอร์ถอดน้ำอ่ะเดี๋ยวไปถึงวิดีโอคอกันหน่อยเพื่อน
ดูชุดทรงแหนบ
ร้านใครไม่รู้อ่ะร้านชื่อเกมอ่ะที่ว่าอยู่ข้างวัดตรงใหญ่ข้างวัดคอมใส่อ่ะ
แหนบโอ้โห แหนบเยอะมากเลย แหนบตรงดิ้งเลย คันนี้เขาใส่แหนบเยอะนะฮะ
อยู่ตรงแล้วก็วัด
โอ้โหแหนบยังกับรถคอกเลยครับ2
อยู่ขวา
4 6 8
ตรงข้ามวัดลงซอยลงไปอย่างยุทธอ่ะตรงข้ามคนนี้
2 4 6 8นะครับโอ้โห
ติดกับวัดเลย พอปลาข้ามไปปุ๊บ
โช้ค
จะมีร้าน
10 ล้อครับ <laughs> โช้คใหญ่เบิ่มเลย
ใช่มีรถ เขียวอยู่หน้าร้านอ่ะ
แม่เจ้า
ปลาไปร้านนั้นก่อนเดี๋ยวเราไปวิดีโอคอลกันนะ
ทำไมโช้คจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย รอโช้ค10 ล้อกันเลยครับนะฮะ คันนี้ขอบเท่าไหร่เอ่ย
เปิดฟ้าโปร่งให้เขาดูสิ
ขอบ16ครับ
เดี๋ยวพกวอมา
นี่ฮะ
ถ่ายรูปอันเนี้ยส่งไป
แม่เจ้าแม่เจ้าสุดยอดจริงๆนี่แอบดูใต้ท้องครับ
กูทำไม่กูทำไม่ เป็นนะโทรศัพท์อ่ะ
คันนี้ไม่ต้องมีเกียร์ slow ครับเพราะว่าเป็น four wheel อยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ slow แหม ดู ชุดแหนบของเขานี่บึกบึนมากเลยครับดูดิ ตึบ
เคยเป็นสายย่อมาก่อนใช่ไหมครับ
<laughs> รถ อ๋อคันนี้เขาเคยเป็นสายย่อตอนนี้เขาเป็นสายยกแล้วใช่ไหม
ครับ
ย่อไม่ไหวครับนะฮะ
ได้ฝุ่นมาขนาดไหนวะเนี่ยหมู
สายย่อดิ้นมากๆจมครับเลยต้องเล่นสายยกครับคันนี้นี่ต้องบอกว่าสูงท่วมหัวครับดูดิ
เดี๋ยวค่อยเป่าเดี๋ยวเป่า
รถนี่สูงท่วมหัวเลย
หมูเดินมาวัดได้สูงขนาดไหน
รถไม่ได้สูงแล้วครับผมตัวเตี้ยครับ
พรีเซนเตอร์ ครับไปอยู่ข้างๆหน่อยว่าสูงขนาดไหน
หมูสูงเท่าไหร่ล่ะ
176ครับ
176ดูดิอ้าวสูง176ดูดิ
ถอยหลังมาหน่อย
โอ้โห สูง176อ่ะ แล้วดูดิ ได้แค่ขอบกระบะเองครับนะฮะคันนี้สูงมากเลยครับเหมาะแก่การที่จะเอาไป ช่วยน้ำท่วมเลยเนี่ย
ต้องมี2 เมตร
น้ำท่วมแพ
ระดับ2 เมตรเลยฮะดูดิ
นี่เขาเตรียมตัวไปแคมปิ้งนะพี่ไก่ข้างบนหลังคามีถังกระติกมีถังแก๊สแล้วนะ
นี่แจ๋วครับ
กระติกน้ำอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ถ้าโชคดีเราได้งานกันเราก็จะไปแคมปิ้งกันนะฮะ ดูโช้คครับ
ได้100เกือบ180มั้ง
โห
180ไร่ฟ้ากิโลเมตร
โช้ค10 ล้อครับแม่เจ้า หมูกลับแล้วเหรออ้าว โช้ค10 ล้อครับคันนี้ฮะดูครับ โช้ค10 ล้อใหญ่มาก เห็นโช้คทีเดียวหนาวเลยครับดูดิ
ตายหมูกับความ
<laughs> แม่เจ้าสุดยอดโช้คใหญ่มากเลยดูเลย
เสาร์อาทิตย์อีก2 วัน
นี่นะฮะโช้คใหญ่ๆต้นเดียว
ไอ้มันเข้าไปแล้ววะ
หนึบๆเลย ใส่ด้านหลังแค่คู่เดียวอยู่ครับ เห็นไหมฮะ
ไอ้หมูมาหากูเดี๋ยวมึงหาอะไร
โช้ค10 ล้อ
ถ้าเรามีเบอร์เขาจะโทรหาได้ไหม
ใหญ่ดีครับ คันนี้เขาเป็น รถที่ว่าหลายปีแล้วนะฮะกี่ปีแล้วเนี่ยเฮียมิตรคันนี้เนี่ยถ้าคิดอายุเนี่ย
โอ้คันนี้หลายครับ
ประมาณได้
โอ้ฮีโร่ต้องมี30แล้วมั้ง
โห30 ปี ฮีโร่นะฮะแต่ว่าเขาเอามาแปลงโฉมแล้วนะฮะ ดูดิ ทรงทั้งใหญ่ทั้งสูงบึกบึน เนี่ยสายดัมซิ่งนี่บอกได้เลยว่าถ้ามีแบบนี้คันหนึ่งนี่ไม่ต้องกลัวติดเลยนะ ไปลุยได้สบายยางใหญ่สูงด้วยนะครับ ถ้าทางไม่โหดร้ายซะเหลือเกินนะไม่ได้กินหรอกครับนะฮะ ถ้าจะติดก็คันอื่นก็คงจะเข้าไม่ได้แล้วครับนะฮะคันนี้ติดก็โอ้โห ทั้งสูงทั้งใหญ่ยางเบิ่มเลยเทิมเลย นี่ใส่รถดั้มนะฮะใส่หม้อแบต ลูกเบลเลอร์เลยครับ FB ลูกยาวกันไปเลย รถเขาสภาพยังสวยมากเลยครับนะฮะ วันนี้เขาก็จะมีการปรับแต่งใส่เกวัดความร้อนกัน นี่ครับ เกวัดความร้อน เรื่องเครื่องยนต์ร้อนนี่ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้ามันร้อนแล้วมันฮีทขึ้นมาในเครื่องยนต์เราเสียหายได้นะฮะ ถ้าเราควบคุมความร้อนให้อยู่แบบปกติได้รถเราก็จะไม่เสียหายโอ้โหแม่เจ้า เกินคืบครับ <laughs> เกือบ2 คืบครับคืบครึ่งครับ เขายกสูงขนาดนี้เลยนะ นี่ครับให้ดู เนี่ยเขาเสริมเก่งขึ้นไปเห็นไหมฮะ เสริมเก่งให้สูงขึ้นน่าจะเสริมอยู่ประมาณโอ้หลายนิ้วนะครับ โอ้คนไทยนี่หัวดัดแปลงเก่งมากเลยนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ จากรถ ปกตินะฮะ ไม่มีคันแข็งอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็ เปลี่ยนใหม่ครับ ดัดแปลงเอา เฟืองท้ายมาใส่ด้านหน้าได้นะฮะ เฟืองท้ายนี่ก็น่าจะเป็นของพวกรถจิ๊บหรือว่ารถนอกอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า พวกที่ขับสีได้นะ เขาก็เอามาแปลงใส่นะครับ โอ้โหแม่เจ้า ต้องบอกว่านี่แหละครับสุดยอดจริงๆสำหรับคนไทย ผมเห็นรถดั้มแต่ละคันนี่นะครับ เวลาที่เขาดัดแปลงเนี่ยนะโอ้โห ลวดลายของเขานี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ <laughs> เขาดัดแปลงกันได้เก่งมากๆนะฮะ นี่ฮะ ช่วงล่างบึกบึน โอเคครับเดี๋ยว คันนี้เขาจะ ใส่เกวัดความร้อนนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะตอนนี้กำลังประสบปัญหาอยู่ว่ากำลังขาดอะไรบางตัวหรือว่าจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางตัวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย ลองดูวะ โอ้ตีกลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาแล้วตอนนี้ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่สิ
ยังไม่ขึ้นครับมันอุณหภูมิห้อง เครื่องไม่ร้อนเลยอะ
อ๋อก็ต้องติดเครื่องก่อนใช่ไหม
ต้องพักหนึ่งครับถึงจะขึ้น
อ๋อนี่สำเร็จแล้ว แจ๋วเลย ไหนขอดูด้านหน้าหน่อย ต่อเข้ากับไอ้สายหม้อน้ำเลย
น้ำบน
นี่ครับ เป็นตัววัดความร้อน เขาก็ต่อแบบง่ายๆเลยนะเนี่ย เปิดแล้วเกตัวนี้ไปสั่งซื้อที่ไหนมา
ร้านอะไรทั่วไปครับ
ขอร้านอะไรทั่วไปมีเหรอเท่าไหร่
พันนิดๆครับ
พันนิดๆแล้วเราก็ต่อเองได้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
มีคู่มือครับ
ฝีมือฮะ มีคู่มือบอกด้วย
แล้วก็มาจิ้ม
นี่ฮะ ก็ดีนะมีเกวัดความร้อนแยกต่างหากก็ดีนะครับ เพราะรู้สึกว่าเกวัดของรถเนี่ยเวลาที่ กว่าจะรู้ว่ามันร้อนมันก็ฮีทแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเกเรากระดิกน้อยครับ เกเรามันกระดิกนิดนะไม่รู้มันนิดนึงอ่ะมันกี่องศาครับ
อันนี้คือเรารู้เลยใช่ไหมว่ามันขึ้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ใช่แต่อย่าง นี้เรารู้เลยว่า มันขึ้นเท่าไหร่ครับ
โอ้โหมีไฟด้วยวิบวับน่าดูสุดยอด
เอาเท่าที่จำเป็นครับ วัยรุ่นน้อง6 อันนะ
แกะกันใหญ่เลยคนแกะกลับบ้านไปแล้ว
ใช่คนแก่กลับบ้านไปแล้วคนแกะใส่ไม่ถูก
สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้ว สวยเลย